นี่ฮะ อันนี้คือเป็น2ตัวที่ใหญ่นะที่ลากขึ้นมานี่ก็เป็น2ตัวใหญ่ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นตัวเล็กๆถ้าตัวเล็กๆเกินไปเนี่ยทาง ชาวประมงก็อาจจะปล่อยคืนสู่ท้องทะเลนะครับเพื่อจะได้ไปผสมพันธุ์ นี่ฮะอันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆ ขอบคุณทุกท่านทุกคนขอบคุณที่ได้มาร่วมภารกิจในวันนี้นะคะวันนี้เดี๋ยวท่านนายกก็จะไปทำอาหารเย็นนี้เลย
ครับ
นี่ฮะ
นี่คือปลา นะครับ จะมีการจับปลาทุกวันนะครับ
ครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เข้ามาสัมผัสนะครับมาชมวิถีชีวิตของชุมชนว่าการลากอวนจับปลาชายหาดนั้นทำกันอย่างไรนะครับ
ครับ
ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ
มีทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันครับทุกวัน
ทุกวันช่วงประมาณกี่โมงครับท่าน
ช่วงประมาณช่วง5 โมงครับ
อ๋อ5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะ
ครับผม
ที่หาดในหานนะคะวันนี้ขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ผู้ที่ร่วมกิจกรรมคนที่ลากอวนด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยครับเอาเตรียมถุงเลยครับจะเอากลับบ้านใช่ไหมคะ <laughs> นี่นะคะวันนี้แฟนเพจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะอันนี้คือ ประมงพื้นบ้านนี่ฮะชื่อเขียนอยู่นะตอนที่เทศบาลตำบลราไวย์วันนี้ท่านอารุณโสรสก็นำนะฮะชาวบ้านมาร่วมภารกิจนะฮะให้กับว่า ได้ดูว่าการทำประมงพื้นบ้านเนี่ยของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็จะมีหลายพื้น